สวัสดีช่อง Family Cherly มื้อนี้สิพามากินตำบักหุ่งกับหม่ำเนื้อส้มผักเสี้ยนแซ่บๆเด้อ มาเด้อ มา เบิ่งหม่ำ ย่างเองเลยเนี่ย ส้มผักเสี้ยน แซ่บ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่ปู ปูพิเศษเด้ ปูพิเศษเด้ ตัวใหญ่ ปู เบิ่ง เบิ่ง ข้าวเหนียว โอ้ย อยากกินหลายมื้อนี้ อยากกินหม่ำ แซ่บแซ่บ เปรี้ยวหน่อยๆ กินกับข้าวเหนียวบ้านเฮาจ้ำ ของโปรด ตำบักหุ่ง ต้มผักเสี้ยน แซ่บ ส้มผักเสี้ยนเข้ากัน ใช่ แซ่บ มันปู หอมอ่ะ หอมหลาย หม่ำ เอาตำบักหุ่งตำเองนะ ตำเอง ปลาร้าเฮาเอง ปูตัวใหญ่